ขอเจริญพรท่านผู้ชม ทุกท่าน วันนี้ รายการสายธารธรรมะ ได้กลับมาพบกับท่าน ผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง พบกัน ในวันหยุด วันพักผ่อนของญาติโยมทั้งหลาย วันอาทิตย์ ปักหนึ่งสัปดาห์หนึ่ง ฟังธรรม ครั้งหนึ่ง เกิดเป็นบุญเป็นกุศล เราฟังธรรมอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก จะนอนฟัง จะนั่งฟัง จะเดินฟัง ได้ทั้งสิ้น ไม่เหมือนกับการไป ฟังธรรมที่วัด ซึ่ง บางท่านที่ไม่เคยไปวัด ก็มีความรู้สึก อีกแบบหนึ่ง เพราะการไปฟัง ธรรมที่วัดนั้น จะต้อง มีระเบียบ มีพิธีรีตอง ท่านที่ ไม่เจนจัดในเรื่องประเพณีพิธีรีตองต่างๆก็ไม่สบายใจ การฟังธรรมะที่บ้าน ในวันหยุดอย่างนี้ เราฟังได้แบบสบายๆฟังเอาสาระฟังเอาข้อคิด การฟังธรรมะฟังสิ่งที่เป็นสาระนั้น เป็นเรื่อง จำเป็นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของคนเรา เรา ในแต่ละอาทิตย์ แต่ละสัปดาห์นั้น เรายุ่งอยู่กับการทำการทำงาน ยุ่งอยู่กับ การทำมาหากิน โอกาสที่เราจะได้ ชำระจิตชำระใจของเรา ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็ไม่มี ใจของเราก็ขุ่นมัว เปรียบเหมือนกับคนที่ ไม่ได้อาบน้ำ เหงื่อไหลไคลย้อยย่อมเกิดความรำคาญเกิดความ อึดอัด ไม่สบายกาย สัปดาห์หนึ่ง เราฟังธรรมะก็เหมือนกับเอาน้ำ ชำระล้างจิตใจของเราที่มันสกปรก ทำความสะอาด จิตใจ ฟังธรรมะ จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใส ธรรมะที่นำมาพูดมาคุยนี่ก็เป็นธรรมะแบบชาวบ้านชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องลึกซึ้งอะไร เป็นเรื่องที่เราสามารถ ประพฤติปฏิบัติได้ ในชีวิตของเรานี้ในชีวิตประจำวันของเรานี้ ในทางพุทธศาสนาหรือศาสนาไหนก็ตาม ท่านสอน ในเรื่องของการเว้นชั่วทำดี แต่พุทธศาสนาของเราเสริมเข้ามาอีกว่าต้อง ทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสด้วย ทำใจของเราให้ สงบเย็นด้วย ใจจะบริสุทธิ์ผ่องใสสงบเย็นได้ไม่ใช่จู่ๆมันก็ ผ่องใสสงบเยือกเย็นลงโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่มันต้องได้รับการ ฝึกหัด ฝึกฝนพอสมควร จิตใจจึงจะบริสุทธิ์ผ่องใส สงบเยือกเย็นลง ศาสนาทุกศาสนาสอนให้เว้นชั่วทำคุณงามความดี เราต้องทำคุณงามความดีให้มากๆ ธรรมะ คู่โลกมีอยู่สองอย่าง คือดีและชั่ว ในตัวของแต่ละคนนั้นก็มี ทั้งดี ทั้งชั่ว จะเรียกว่า ธรรมะที่เป็นกุศลอกุศล เราอยู่ในโลกก็เช่นเดียวกัน มีทั้งดีและไม่ดี ดีและไม่ดีนี้เป็นธรรมะคู่กัน ดีชั่ว บาปบุญ มีปรากฏอยู่ แต่ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้ทำคุณงามความดีให้มาก ทำสิ่งที่เป็นกุศลให้มาก เพราะสิ่งดีสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลนั้น จะนำ ความสุขความเจริญมาให้แก่เรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าตรงกันข้าม สิ่งไม่ดีคือบาป ความชั่ว จะนำความทุกข์ความเดือดร้อน ความไม่เจริญก้าวหน้า ความวิบัติฉิบหาย ให้เกิดขึ้นกับเรา เราจึงควรหลีกเลี่ยง ตัวบาป ตัวสิ่งไม่ดี หรือความชั่ว เท่าที่เราจะ ทำได้ ทำดีทดแทน แต่ว่าเรื่องของการทำดีนี้ก็ไม่ใช่ว่า ทำได้ง่าย เป็นเรื่องทำได้ยากเหมือนกันสำหรับ มนุษย์ปุถุชนคนเรา แต่ถึงอย่างไรก็ตามเรื่องของความดีนี้พุทธเจ้าบอกว่า จะทำได้ง่าย ก็แต่เฉพาะ คนดีเท่านั้น คนดี ทำความดีได้ง่าย คนชั่วทำความดีได้ยาก คนชั่ว ทำความชั่วได้ง่าย ทำความดีได้ยาก ความดีนี้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ พอสมควรทีเดียวเรียกว่าเป็นเรื่องของสติปัญญา ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ความเข้าใจ ก็จะไม่เข้าใจว่าความดีคืออะไร บางทีก็ทำดีไม่ถูกดี ทำดีไปแล้วแทนที่จะได้ ความสุขสงบร่มเย็นในจิตใจ กลับกลายเป็น ความทุกข์ความเดือดร้อน ซึ่ง ทำให้คนเราไม่อยากทำดี มีมากในสังคมปัจจุบันที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการ ทำคุณงามความดีที่แท้จริง การทำคุณงามความดีที่แท้จริงนั้นต้องเป็นการ ทำดีเพื่อความดี ทำดีเพื่อความดีมีค่ายิ่ง ทำดีทำจริงย่อมมีผล ทำดีย่อมหมั่นฝึกฝนตน ทำดีต้องอดทนผลจึงดี ทำดีเพื่อความดีนั้นก็คือ ทำ ด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่าผลดีนี้ เราทำเพราะเห็นว่ามันเป็นความดี มันจะให้ผลเป็นความสุขความเจริญแก่ตัวเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างนี้เป็น ความดีที่แท้จริงแม้ใครจะมองเห็นมองไม่เห็น ความดีที่เราทำก็ตาม เราก็ทำดีไปเพราะว่าเราได้เห็นว่าเราทำคุณงามความดี ไม่ได้ทำความดีเพื่อหวังให้คนอื่นเห็น ไม่ได้ทำคุณงามความดีเพื่อหวังให้ คนอื่นยกย่องสรรเสริญ ไม่ใช่ทำคุณงามความดีไปเพื่อ หวังยศ หวังตำแหน่ง ถ้าเราทำดีในลักษณะอย่างนี้เป็นความดีที่แท้จริง คือเมื่อทำแล้วก็เกิดเป็นความสุขในจิตในใจว่า เราได้ทำดี มองเห็นความสุขสงบร่มเย็น ในจิตใจของเรา อย่างชัดเจน ไม่ใช่ว่าทำความดีแล้วหวังให้คนเห็นคนอื่นเขาไม่เห็นแล้วก็ มีความทุกข์ใจ ทำดีให้คนอื่นเขาสรรเสริญ เขายังไม่สรรเสริญ ก็มีความทุกข์ใจ ทำดีหวังเอายศเอาตำแหน่ง พอไม่ได้ยศไม่ได้ตำแหน่งก็มีความทุกข์ใจ อย่างนี้เป็นความดีเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ใช่ความดีที่แท้จริง ความดีที่แท้จริงนั้นก็คือความดีที่เราทำไปด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจว่านี่คือความดี ทำแล้วเราเป็นคนดี ทำแล้วผลของความดี มีความสุข ในจิตในใจ อย่างนี้จึงเรียกว่าทำดีเพื่อความดีมีค่ายิ่ง ทำดีทำจริงย่อมมีผล เราอยากจะได้ผลของความดีนั้นต้องทำจริงๆบางคนทำความดี ครั้งสองครั้ง อยากให้ผลของความดีเกิดแล้ว พอไม่เห็นผลของความดีเช่น คนยกย่องสรรเสริญหรือได้ยศได้ตำแหน่ง ก็พลอยน้อยอกน้อยใจ ไม่อยากที่จะทำคุณงามความดีแล้วก็หยุด ทำคุณงามความดี หรือทำความดีอย่างกระปิดกระปอยทำไม่สม่ำเสมอ ทำบุญตักบาตร ก็ไม่สม่ำเสมอ ช่วยเหลือคนก็ไม่สม่ำเสมอ อ่านหนังสือหนังหา ก็ไม่สม่ำเสมอ อย่างนี้เรียกว่า ทำ ไม่จริง ต้องทำจริงๆทำไปเรื่อยๆใครเห็นไม่เห็นไม่สำคัญตัวเราเห็น สั่งสมไปเรื่อยๆและในที่สุดผลของความดีนั้น ก็จะปรากฏ ออกมาให้ผลแก่ตัวเราแน่นอน ไม่ไปไหน ทำดีทำจริงย่อมมีผล ทำดีย่อมหมั่นฝึกฝนตน การทำคุณงามความดีนั้นเป็นการฝึกฝน ตัวเองอย่างหนึ่งเป็นกระบวนการ พัฒนาชีวิตของมนุษย์เรา การทำคุณงามความดี ทำไปเรื่อยๆเลื่อนระดับ ชีวิตของตัวเราจาก ความเป็นปุถุชนคนหยาบคนหนา กลายมาเป็น กัลยาณชนคนดีคนรู้จักกาลเทศะ คนรู้เหตุรู้ผล กัลยาณชนก็คือคนดี เลื่อนลำดับขึ้นจากกัลยาณชนเป็นอริยชน คือคนที่ประเสริฐ คนที่มีจิตใจ ประกอบด้วย พรหมวิหารธรรม เมตตากรุณา มุทิตา แล้วก็อุเบกขา มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับพระพรหม พรหมะแปลว่าประเสริฐ มีจิตใจที่ประเสริฐ คนที่มีจิตใจประเสริฐนั้นคือคนที่มีคุณธรรมสี่อย่าง คือเมตตา ความรัก ความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่นกรุณา ความสงสารบุคคลอื่นอยากช่วยให้เขาพ้นทุกข์ เห็นคนทุกข์ยาก อยากช่วยเหลือ เห็นคนเดือดร้อนอยากช่วยเหลือ มีมุทิตาคือ ไม่ อิจฉาริษยาใครๆชื่นชมในความดีของคนอื่น อยากเห็นคนอื่นดี เมื่อคนอื่นดีแล้วก็มีแต่ชื่นชมอนุโมทนา ไม่ อิจฉาริษยา ความดีของบุคคลอื่น การทำดีของบุคคลอื่น มีอุเบกขาธรรม ความยุติธรรม วางใจเป็นกลาง ต่อเรื่องของคนอื่นต่อเรื่องโลก ในเมื่อ ประสบเหตุเพศภัยต่างๆซึ่งเราไม่สามารถ ที่จะช่วยเหลือเขาได้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ที่แต่ละบุคคลกระทำ อย่างนี้เรียกว่ามีจิตใจที่ประเสริฐ มีจิตใจอย่างพรหม ผู้ที่มีจิตใจ ประเสริฐอย่างพรหมนั่นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ตลอดถึงพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ พระราชามหากษัตริย์ เป็นผู้มีจิตใจประเสริฐ เหมือนกับพระพรหม เราทำคุณงามความดีเลื่อนระดับตัวเอง ในลักษณะอย่างนี้ จากปุถุชนคนหยาบคนหนาคนไม่รู้ บาปบุญคุณโทษ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ มองไม่เห็น กลายเป็นผู้ที่มองเห็นบุญคุณของพ่อของแม่คุณของครูบาอาจารย์ บาปบุญคุณโทษตลอดถึงรู้จัก การดำรงวิถีชีวิตเลื่อนระดับขึ้นไปจากปุถุชนเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนก็กลายเป็น อริยชน สูงส่งขึ้นไปตามลำดับ นี่คือกระบวนการ ฝึกฝนตัวเอง ในการทำคุณงามความดีเราต้องเข้าใจว่าการทำคุณงามความดีแต่ละครั้งนั้น คือการฝึกฝนตนเอง เราต้อง หมั่นในการฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เรา ดียิ่งขึ้นไปตามลำดับ ประเสริฐขึ้นไปตามลำดับ ทำดีต้องอดทนผลจึงดี ในการทำคุณงามความดีนั้นต้องมีความ อดกลั้น มีความอดทน ความอดกลั้นอดทนภาษาพระเรียกว่าขันติ ขันติคือความอดกลั้นอดทน ความดีไม่ใช่เรื่องที่ทำง่าย เป็นเรื่องที่ทำยาก ต้องประสบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมารภายนอกมารภายใน มารภายนอกก็คือเวลาทำคุณงามความดีนั้นเราจะประสบกับ เหตุเพศภัยต่างๆที่มาจากภายนอกเป็นต้นว่าการค่อนขอดกระแนะกระแหนการดูถูกถากถางจากคนที่ ไม่มีความรู้ความเข้าใจ ตลอดถึงคนที่ อิจฉาริษยาไม่อยาก เห็นเราได้ดี คนที่เป็นศัตรูกับเรา อยากจะทำลายเรา ต่างๆเหล่านี้ก็คือ มารภายนอก แล้วก็มารภายในก็คือจิตใจของเราที่เองเวลาจะทำคุณงามความดี ระหว่างความดีความชั่วในจิตใจของเรา บางทีเราก็พ่ายแพ้ต่อ กิเลสภายในจิตใจของเราอย่างเช่น จะทำบุญตักบาตรนี้ถ้ากิเลสมันเกิดขึ้น มันก็คิดว่าทำอะไร ทำบุญมีแต่เรื่องเสียหายเงินทอง กว่าเราจะหามาได้ลำบากแทบตาย เรื่องอะไรเราจะเอามา ให้แก่ พวก คนขี้เกียจขี้ค้าน กินนอนอยู่ในวัดอย่างนี้ อันนี้ก็คือ กิเลสที่เกิดขึ้นในจิตในใจเมื่อกิเลสเกิดขึ้นในจิตในใจอย่างนี้ มันก็ทำไม่ได้ อวิชชา ความไม่รู้ ปิดบังดวงตา ก็ทำความดีไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ แม้ท่านมีคุณ เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาเลี้ยงดูเรามา จนได้ดิบได้ดี เราไม่เคยสนใจ ต่อพ่อต่อแม่ อย่างนี้ก็เพราะว่า มีอวิชชาปิดบังดวงตามองไม่เห็น คุณของพ่อของแม่ มองไม่เห็นว่าพ่อแม่มีบุญคุณ แล้วอยากตอบแทนบุญคุณท่าน อันนี้ก็คือ กิเลสภายในจิตในใจของเรา การที่เราจะตอบแทนบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ เราก็ทำไม่ได้ มารภายนอกมารภายใน เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เรา ทำคุณงามความดีไม่ได้ เรื่องของความดีนี้จึงต้อง มีความอดกลั้นอดทน เจอกับอุปสรรคปัญหาอย่างไร เราก็ต้องมีความอดกลั้นอดทน ทำดีเพื่อความดี ทำดีทำจริง ทำดี เป็นกระบวนการฝึกตัวเรา ทำดีต้องมีความอดกลั้นอดทน ความอดกลั้นอดทนนี้เป็น คุณธรรม ที่สำคัญในการดำรงวิถีชีวิตคนเราจะทำอะไรต่างๆต้องมีความ อดกลั้นอดทน จะเรียนหนังสือ ก็ต้องมีความอดกลั้นอดทน อดกลั้นอดทน ไม่หลงไปตามเพื่อน สิ่งยั่วยุยั่วยวนต่างๆที่จะทำให้เรา ไม่สนใจในการเรียนแล้วก็เรียนไม่สำเร็จ อดกลั้นอดทนในการ อ่านหนังสือหนังหา กว่าจะสำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษานี่ใช้เวลาหลายปี เราก็ต้องอดกลั้นอดทน ในการทำงาน ก็ต้องอดกลั้นอดทนเพราะว่างานนั้น มันมีปัญหามีอุปสรรค แตกต่างกันออกไปตามลักษณะของงาน บางทีก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เราก็ต้องอดกลั้นอดทนถ้าเราไม่อดกลั้นอดทน เราก็ ไม่สามารถที่จะทำงานนั้นๆได้บางทีก็มีปัญหาเรื่องราว ทำให้ ต้องลาออกหรือบางที ทำให้ เขาไล่ออกอะไรต่างๆลักษณะอย่างนี้ งานนั้นก็ไม่สำเร็จ ความอดกลั้นอดทนนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ แม้กระทั่งในชีวิตของตัวเรา โรคภัยไข้เจ็บเราก็ต้องมีความ อดกลั้นอดทน ชีวิตของคนเรานี้เรื่องความอดกลั้นอดทนเนี่ย เราเกิดมา เพื่อต่อสู้เผชิญกับ อุปสรรคปัญหาต่างๆจะประสบผลสำเร็จได้ถ้าไม่มีคุณธรรมข้อความอดกลั้นอดทนนี้แล้วเราก็จะประสบ ความล้มเหลว เรื่องความอดกลั้นอดทนนี้ก็เป็น คุณธรรมข้อหนึ่งในการทำคุณงามความดี ว่าเราต้องมีความอดกลั้นอดทน นี่แหละ จึงเรียกว่าเป็นการทำคุณงามความดีที่แท้จริง ทำดีไม่ต้องการให้ใคร ยกย่องสรรเสริญเมื่อความดีถึงที่สุดแล้ว ย่อมได้รับผลของความดี ตามหลัก เหตุและผลหรือตาม หลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านสอนไว้ว่า ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว แต่ว่า ดีและชั่วนี้จะปรากฏ ออกมา ช้าและเร็วแตกต่าง กันเท่านั้นเองบางคนทำดีแล้วผลก็ปรากฏออกมาเร็ว เพราะมีเหตุปัจจัยของการทำคุณงามความดี พร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์ บางคนทำคุณงามความดีแล้วผลออกมาช้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามความดีนั้นก็ย่อมให้ผลปรากฏ ในทางที่ทำให้เกิดความ ดีงามสุขจิตสุขใจแก่ตัวเรา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงสอนให้เราทั้งหลาย หมั่นทำคุณงามความดี สั่งสมคุณงามความดี ให้มากที่สุด สั่งสมคุณงามความดีไว้มากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็ยิ่งมีความสุขความเจริญ มากขึ้นเท่านั้น แต่ว่าเราเป็นมนุษย์ปุถุชนอยู่นี้ บางครั้งก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ถึงกระนั้นก็ตามเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีดีมากๆ ถ้ามีโอกาสทำดีแล้วเราจะทำดีให้มากที่สุด เพราะว่าความดีนี้จะส่งผลเป็นความสุขความเจริญแก่ตัวเรา แต่หากว่าเราทำสิ่งไม่ดีแล้ว ผลคือความทุกข์ความเดือดร้อนก็จะปรากฏขึ้นแก่ตัวเรา เราไม่อยากได้ความทุกข์ความเดือดร้อนเราก็ต้องสร้าง คุณงามความดีให้มากๆเรื่องของหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา ท่านก็สอนให้เว้นชั่วทำดีแค่นี้เอง เป็นเรื่องของเรา ทุกท่านทุกคนที่จะต้องพัฒนา ชีวิตจิตใจของเราให้เข้าถึง คุณงามความดีให้มากที่สุด การเกิดมานั้นชีวิตของคนเราไม่ใช่เกิดมาแล้วสิ้นสุดเพียงแค่นี้ สิ้นสุดอยู่ที่ ป่าช้าหรือเชิงตะกอนในหลักพุทธศาสนาสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารในชีวิตของแต่ละคนนั้น มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย อันใครๆตามดูรู้ไม่ได้คือหมายความว่า มันมากมายเหลือเกิน ชาตินั้นเกิดเป็นอย่างนั้นชาตินี้เกิดเป็นอย่างนี้ตามหลักของความเปลี่ยนแปลงหรือหลักของอนิจจังที่ เรา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่การเปลี่ยนแปลงของเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงไปในทางดีทางร้ายอีกเรื่องหนึ่ง ในชาตินี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ชาติต่อไป เราอาจจะเกิดเป็นเทวดา พอเกิดเป็นเทวดาแล้วกลับมาเป็นมนุษย์ อาจจะเป็นมนุษย์ที่มีความ อุดมสมบูรณ์ มีความมั่งคั่ง มีคนนับหน้าถือตาอันนี้ก็เนื่องจากเหตุและปัจจัย ที่เราสั่งสมคุณงามความดีไว้ ในวันนี้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายผู้ชมทั้งหลาย ได้รับความรู้ในเรื่องของการทำคุณงามความดี ทำคุณงามความดีที่แท้จริง จะต้องเป็นคุณงามความดีที่เกิดขึ้นจากความรู้ความเข้าใจว่าความดีที่แท้จริงนั้นคือเรามองเห็นความดีนั้นเรารู้ความดีนั้น และเมื่อทำแล้วเรามีความสุขใจจากการทำคุณงามความดีของตัวเอง ในวันนี้ อาตมาภาพจึงอยากจะให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายได้ทำคุณงามความดีให้มากสังคมเราต้องการคนดีอยากให้มีคนดีมากๆเพราะคนดีนั้น เขา จะทำอะไรก็ จะทำ เพื่อความไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจะพูดอะไรก็พูดเพื่อไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น จะคิดอะไรก็คิดเพื่อไม่เบียดเบียนตนเอง คิดเพื่อไม่เบียดเบียนคนอื่น คนดีเขาเป็นอย่างนี้เราก็พยายามฝึกฝนให้ทำดี พูดดีคิดดีแล้วพยายาม ที่จะคบคนดีที่เรียกว่ากัลยาณมิตรแล้วอยู่ในสถานที่ที่ดีๆ ถ้าไม่มีสถานที่ดีอยู่ก็พยายามสร้างสถานที่หรือสังคมนั้นให้เป็นสังคมที่ดีสังคมที่น่าอยู่ ช่วยกันทำประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้เป็นสังคมที่น่าอยู่ คือสังคมที่มีแต่คนดีวันนี้รายการสายธารธรรมได้หมดเวลาลง ขอความสุขความเจริญจงปรากฏมีแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขอเจริญพร
Namo Dhanadaya Namo Aryajana Sagala Vilajana Yuharajaya Nathagataya Alahate Samya Sambuddhaya Namo Sarva Tathagate Pe Alahate Sanya Sam Buddhebe Namo Arya Avalokite Shuraya Bodhisattvaya Mahasattvaya Mahakarunikaya Taryata Om Tara Tara Chiri Chiri Churu Churu Iti We Iti Jai 尼布拉迦尼布拉迦尼乌苏美乌苏玛瓦雷伊利尼利吉提索阿拉玛巴那亚修哈。